ลบ โอ ที พี แบบอัตโนมัติ อีกความสามารถใหม่นะครับใน iOS สิบเจ็ด สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม อีกลูกเล่นที่ตอนนี้เป็น iOS สิบเจ็ด ตัวทดสอบกันอยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ก็ iOS สิบเจ็ด Developer Beta สอง กันนะครับ ใครที่รอตัวเต็มก็ปลายปีนี้กันนะครับ เรื่องราวของ OTP หรือรหัสตรวจสอบการยืนยันเนี่ยครับ เวลาที่เราจะสมัครแอปอะไรเขาจะส่งรหัส OTP One Time Password รหัสแบบใช้ครั้งเดียวเนี่ยมาที่ SMS หรือบางครั้งก็ไปที่อีเมลนะครับผม แล้วอ่าคือในระบบของ iOS เนี่ยตอน iOS สิบหก เนี่ยถ้าเป็น ในส่วนของเขาส่งมาทาง SMS นะครับ เราก็จะมีเมนูอัตโนมัติ ถ้าเราเลือกถ้าใครใช้งาน voice over อยู่ ตอนนี้ผมต้องบอกว่าผมใช้บันทึกแต่เสียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของการ ดูหน้าจออะไรของผมนิดนึงด้วยก็เลยต้องอไม่บันทึกหน้าจอเนาะก็เราเลือกแบบ auto fill ก็คือมันขึ้นอัตโนมัติ แล้วเราก็เลือกว่าใส่ไปเลยตรงนั้นปั๊บ iOS สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะมีการลบให้อัตโนมัตินะครับ OTP นั้นออกจาก SMS อัตโนมัติเลย หลังจากที่เราใช้งาน OTP นั้นจาก Auto Fill เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็พ่วงมาด้วยความสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของอะไรเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวผมปลดล็อก
สิบห้านาฬิกาตั้งค่ารายการใหม่สองรายการกระเป๋าการตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
iPhone แล้วก็ ไปที่การตั้งค่านะครับผมไปที่การตั้งค่าของ iPhone คนที่ใช้งาน
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Voice Over ตามมาครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่การตั้งค่า
การตั้งค่า
เสร็จแล้วนะครับ ถ้าอยากจะเปิดใช้ฟีเจอร์ลบ OTP แบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปที่เมนูที่ชื่อว่ารหัสผ่านครับ เราปัดขวามาเรื่อยๆ
ตั้งค่า โหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth Cellular ปุ่ม
ผมจะหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆนะครับ
การแจ้งเตือน เสียง โฟกัส เวลาหน้าจอ ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ หน้าจอหกการช่วยการเข้าภาพพื้นหลัง พร้อมรอใช้งาน Siri Touch ไอ ดี ซาส ฉุก การแจ้งเตือนการสัมผัสชื่อ แบตเตอรี่ปุ่ม ความเป็นส่วนตัว App Store ปุ่ม กระเป๋าสตางค์ รหัสผ่าน ปุ่ม
ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอเนี่ย
กระเป๋า รหัสผ่าน ปุ่ม
รหัสผ่านนะครับ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้ามาในนี้ปั๊บ
การตั้งค่าเตือน ใช้ Touch ไอ ดี เพื่อดูรหัสผ่านที่บันทึกไว้
อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตปุ๊บอ่าก็ถ้าใครใช้ iPhone ที่เป็น Face ไอ ดี ก็อย่าลืมสแกนหน้า ใครใช้
การตั้งค่ารหัสผ่านหัวข้อ
ใน ส่วนของ Touch ไอ ดี ก็อย่าลืมใช้ Touch ไอ ดี นะครับอ่าตรงนี้ก็เขาก็ปกป้องความเป็นส่วนตัวของเราเนาะแล้วเราก็ปัดขวามา
เพิ่มปุ่ม
เพิ่มปัดขวามา
แก้ไขปุ่ม
ขวามา
ค้นหาช่องค้นหา
ขวามาอีก
ดัชนีหมวดสามารถปรับได้
ขวามาอีกครับ
Facebook จิ
อ่าอันนี้ อันนี้เลยมาแล้ว อย่างเงี้ย คือบางทีผมรู้สึกว่ามันเลย เจอดัชนีหมวดแล้วปัดขวามาเจอแอปใดแอปหนึ่ง หรือเขาบอกไม่มีนะครับ ให้ปัดซ้ายย้อนกลับมา
F และ B เริ่มปีดปุ่ม
เนี่ย อ่า
รหัสผ่านครอบครัว ตัวเลือกรหัสผ่านปุ่ม
ปัดซ้ายย้อนกลับมาจนเจอคำว่าตัวเลือก ตัวเลือกรหัสผ่านนะครับ เนี่ย
รหัสผ่าน ตัวเลือกรหัสผ่านปุ่ม
ตัวเลือกรหัสผ่านครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าที่ตัวเลือกรหัสผ่านกันเลยครับ อ่ะเข้ามา
ป้อนรหัสผ่าน และพาทีอัต
อ่ะ แล้วก็เมนูนี้จะอยู่ด้านท้ายสุดกันเลยนะครับ อ่ะ
ลบรหัส ลบโดยอัตโนมัติ ปุ่มสวีทปิด
ลบโดยอัตโนมัติเนี่ยครับคุณปัดขวามาเรื่อยๆเลยครับ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
จนเจอคำว่าหัวข้อนี้หัวข้อนี้
รหัสการตรวจสอบยืนยัน หัวข้อ
รหัสการตรวจสอบยืนยันนะครับ จะมีเมนูนี้เมนูเดียวเมนูใหม่สุดเลย
ลบโดยอัตโนมัติ ปุ่มสวีทปิด
ลบโดยอัตโนมัตินะครับ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ปุ่มสวิตช์จะปิดอยู่ เออ ผมเปิดเลยดีกว่าครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิด
เปิด
อ่ะ ก็เปิดแล้วนะครับ รายละเอียดของเขาเป็นยังไงครับ ผมปัดขวาให้ฟัง
ลบรหัสการตรวจสอบยืนยันโดยอัตโนมัติในข้อความ และเมลหลังจากใส่รหัสด้วยการป้อนอัตโนมัติ
คือตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น เขาส่งมาทางเมล อย่างเช่นเราต้องไปกรอก โอ ที พี ในเมลครับ รหัสการตรวจสอบยืนยัน บางทีมันไม่ใช่ตัวเลขนะ มันเป็นตัวอักษร หรือจะเป็นตัวเลขก็ตาม ไม่ว่าตอน ตอนนี้จะส่งใน เอส เอ็ม เอส หรือจะส่งมาในอีเมล เขาจะขึ้นแบบ auto fill ครับ จากข้อขึ้น เหมือนกับเราอยู่ในแอป Tap to Read ครับผม อ่า เราอยู่ในแอป Tap to Read นะครับ อ่า เขา เวลาเราที่เราใส่ อ่า เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วที่เป็นหมายเลขสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กด ถัดไปปุ๊บ เขาจะส่ง OTP มาให้ใช่ไหมครับ ใครใช้ iPhone อยู่เราจะคุ้นเคยว่าให้เรา หนึ่ง นิ้วปัดขวา หนึ่ง นิ้วปัดขวาไปเรื่อย จนเจอคำว่าจากข้อความ อันนั้นคือ OTP มีเสียงดังติ้ง เรารีบปัดขวาไปคำว่าจากข้อความ และตามด้วยเลขรหัส เจ็ดหกแปด สี่ อย่างเงี้ยครับ เราเคาะตรงนั้นปุ๊บ เขาจะนำ OTP นั้นใส่ลงไปใน ช่องใส่ OTP หรือ One Time Password อัตโนมัติให้เราเลย อันนี้เขาเรียกว่า Auto Fill Auto Fill อย่างเงี้ยเวลาที่เราอยู่ใน Safari หรืออื่นใด เขาส่งเมลมาครับ เขาจะขึ้นตึ้งมาว่าจากอีเมลอย่างเงี้ย น่าจะเป็นคำว่าจากอีเมลเลยนะ จากอีเมลตึ้งหมายเลขนี้ หรือรหัส X Y Z K W C O D F อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เคาะที่คำว่าจากข้อความหรือจากอีเมล เขาจะ auto fill เรากดตรงนี้ไปปุ๊บ ถ้าเราใช้การ ใส่ one time password หรือรหัสการตรวจสอบยืนยันเนี่ยจากอีเมลหรือจากข้อความเนี่ยครับผม แบบ auto fill แบบเนี้ย เขาจะมีการลบโดยอัตโนมัติ ในส่วนของ เอส เอ็ม เอส นั้นหรือเมลนั้นทันทีนะครับ ก็เป็นการปกป้องความปลอดภัยของเราอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นผมก็แนะนำว่า
ลบโดยอัตโนมัติ ปุ่มสวีทเปิด
ลบโดยอัตโนมัติ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เปิดนะครับแต่ เมนูนี้ถ้าคุณ เอส เอ็ม เอส One Time Password มาเมลมา แล้วเขาขึ้นอยู่ที่การแจ้งเตือน แล้วคุณแตะไปข้างบน อ่านว่ากรุณากรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างเงี้ย อ่า แล้วคุณมากรอกเองที่แป้นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด อันเนี้ยเขาจะไม่ลบอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นฟีเจอร์นี้จะต้องไปกดที่จากข้อความหรือจากอีเมล from message หรือ from email เท่านั้นนะครับ ลองนำไปปรับใช้งานกันดูครับผมว่าใช้แล้วดีไม่ดีอย่างไร เพราะผมเองก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ลองเลย แต่พบว่ามีฟีเจอร์ที่น่าสนใจและเขาแนะนำวิธีการอย่างไรก็ นำมาหาวิธีว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงนี้ต้องเข้ามาตั้งค่าอย่างนี้ แล้วก็นำมาแนะนำให้ฟังกันสำหรับ iOS สิบเจ็ด ตัวที่เราจะได้ใช้งานกันปลายปีนี้นะครับ กับผมสีโชค นายหมอคอมจากบริการ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับ ก็จะนำความรู้เกี่ยวกับลูกเล่นใหม่ๆ ที่เราจะได้ใช้กันปลายปีนี้มาให้ได้รับฟังกันก่อนกับผม สีโชคครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม